ลุ้นเหรียญกันค่ะทุกคนหนักมากเลยค่ะ กล่องหนักมาก มาลุ้นกันว่าในกล่องมีอะไรนะคะไม่เสียเวลานะคะ มาจาก จังหวัด บึงกาฬใช่ไหม นครสวรรค์หรือบึงกาฬอ่านไม่ค่อยเห็น มีอะไรบ้าง โอ้เหรียญสตางค์ค่ะ ส่งมาจาก FC ค่ะทุกคนเนี่ยส่งมาได้นะคะ ใครมีเหรียญที่ไม่สะสมแล้วนะคะ เลิกสะสมแล้วส่งมาได้ค่ะ หรือท่านเก็บสะสมไว้นะคะ ก็เก็บไว้เลยนะคะ หาเพิ่มเติมได้ ค่ะ อันนี้เหรียญ10สตางค์2,500ค่ะ ไม่ใช่2493เนาะ10ตังค์2,500นะคะอ่ะมาดูก่อนว่ามีโอ้ยยูโรค่ะ เหรียญ2ยูโร1 2 3 4 6 7เหรียญ7เหรียญ ค่ะ เดี๋ยวค่อยคิดเนาะมาดูก่อน อันนี้เหรียญ1 บาทวาระ1 บาทที่ระลึกนั่นเองค่ะ เหรียญพศอู้ดูอะไรก่อนดี ดูเหรียญย่อยๆก่อนเนาะเหรียญพศเก็บไว้ก่อน เหรียญ10 บาทพศเก็บไว้ก่อนมาดูเหรียญ โอ้อันนี้เหรียญ เขาแยกปีพศมา อ๋อเหรียญ รวม โอ้1 บาท เหรียญ1 บาทที่ระลึกแล้วก็1 บาท ตราแผ่นดิน อันนี้พศแยกไปก่อน เอ๊ะ อันนี้ ที่ระลึกแล้วก็พศรวม โอ้ เหรียญ2,500นี่ไงได้แล้ว2493เหรียญครุฑเหรียญ อะไรเนี่ย5 บาท46โอ้เหรียญครุฑบาท17ค่ะยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจส่งมาขาย เดี๋ยวป้าน่าจะแยกออกแล้วก็แจง อันนี้ครุฑแยกออกไปเป็นครุฑเนาะ เดี๋ยวป้าน่าจะ แยกแล้วก็จะแจงนะคะ ว่ารับซื้อเหรียญอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้ป้านาก็ดูว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวดูเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านาจะแยกว่ามีอันไหนที่รับซื้อราคาเท่าไหร่ คือที่มาส่งขายป้านาเลยนะป้านารับหมดแหละ จริงๆป้านารับหมดแหละ แต่ราคาคุยกันราคาตกลงกัน ถ้าแบบนี้นะคะ ไม่ต้องส่งมาชำรุดค่ะ ถ้าส่งมานะคะ ถ้าแบบนี้นะคะ ถ้าต่อไปนะคะ ส่งมาป้านาจะคิดให้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะ1 บาทเท่าหน้าเหรียญเพราะฉะนั้น1 บาทเท่าหน้าเหรียญไม่ต้องส่งมาแล้วค่ะหนัก เนี่ยนะคะ ถือว่าชำรุดค่ะ อันนี้เขากินผิวไปแล้ว กินเข้าไปเยอะเลยนะคะ ถือว่าเป็นเหรียญชำรุด จะให้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้น1 บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญปกติ อันนี้ถือว่าปกติ ถ้าเป็นเหรียญปกติให้รับซื้อเหรียญละ3 บาทนะคะ เหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน เหรียญปกติรับซื้อเหรียญละ3 บาทอ่ะคราวนี้ก็มาดูเหรียญว่ามีอะไรอุ้ยมีนี่ด้วยนะคะทุกคนอ๋อเขาปนกันอยู่ในนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหายากนะคะ 2,500 เนี่ยค่ะ 2500 นะคะ เหรียญ1 บาทหมุนเวียนพ.ศ. 2500 เหรียญนี้ให้15 บาทค่ะ เดี๋ยวป้านาจะแยกออกนะคะ ว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่ เหรียญนี้ให้เหรียญละ15 บาท โอ้นี่เห็นไหมคะป้านาจะแยกให้ป้านาแยกให้หมดอะค่ะป้านาจะไม่มั่วนะคะ ไม่กดราคา เหรียญไหนได้ราคาสูงป้านาก็จะแยกแบบนั้น อันนี้ให้เหรียญละ3 บาทค่ะก็จะแยกเพราะอันนี้ป้านาบอกเขาแล้วนะคะ ก่อนที่เขาจะส่งมาป้านาให้ส่งราคาให้แล้วว่าเหรียญไหนรับเท่าไหร่เขาเต็มใจที่จะขายเขาพอใจในราคาที่ป้านาให้ไปเขาก็ขอที่อยู่ส่งมาค่ะทุกครั้งที่มีการจะขายนะคะ ก็แบบป้านาบอกอะค่ะเพิ่มเพื่อนมาในแอปเขียว เพิ่มเพื่อนมาแล้วถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ดูในแอปเขียว ถ่ายชัดๆนะคะ แล้วป้านาก็จะบอกเลยว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่เหรียญที่ท่านมีนะคะ รับซื้อราคาเท่าไหร่ป้านาก็จะบอกเลย ถ้าบางคนก็อาจจะอุ้ยถูกเกินไม่ขายหรอกก็ไม่เป็นไรก็ดีค่ะ ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ช่วยกันเก็บค่ะ ช่วยกันเป็นนักสะสม ช่วยกันเก็บเหรียญพ่อหลวงของเรานะคะ บอกถูกเกินไม่ขายป้านาดีใจนะที่เขาคิดอย่างนั้นไม่ขายก็จะได้ช่วยกันเก็บ ถ้าท่านใดต้องการขายบางคนเขาก็คิดว่าโอ้ยดี ราคาเท่าไหร่ก็ตามนั้น ขอให้มีที่ขาย ขอให้มีที่รับซื้อจริง ไม่ใช่เป็นพวกมิตรหลอกลวงอะไรเงี้ยมิจฉานะหลอกลวงอะไรเงี้ยเขาก็พอใจแล้วค่ะเขาพอใจที่จะขาย ก็โอเคเขาก็ส่งมานะคะขอที่อยู่ส่งมา อันนี้เหรียญละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหรียญละ3 บาท10 เหรียญก็30 บาทสำหรับถ้าท่านไม่ได้ใช้อะไรใช่ไหมคะท่านไม่ใช่นักสะสม คือเป็นเหรียญเก่าที่เก็บไว้ก็โอเค ก็ส่งมาขายได้ อย่างเหรียญครุฑก็จะได้15 บาท เหรียญนี้ได้3 บาท บาทวัดบาทหงตอนนี้เป็นก็ไม่รับแล้ว เอามาดูเหรียญกลุ่มนี้นะคะ เหรียญ 1 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ4 บาท ก็จะเป็นวาระทั่วๆไปผ่านใช้เนี่ยค่ะเขาส่วนมากเหรียญพวกนี้จะเข้าอยู่ในระบบสตังค์ทอนเยอะค่ะเนี่ยเขาก็ผ่านใช้เขาก็สึกหมด อันนี้เป็นก็ไม่ได้คัดออกนะคะ ก็รวมไปเป็นปกติ ให้ค่ะ อันนี้ให้เหรียญละ4 บาท 1 บาทที่ระลึก4 บาท 1 บาทตราแผ่นดินให้3 บาทนะคะ พวกนี้4 บาททั้งหมด เหรียญเนี้ยด้านหน้า พระเศียรเล็ก ถ้าเป็นเหรียญ1 บาท 1 บาทหลังวัดพระเศียรเล็กเหรียญจะประมาณนี้เลยนะคะ เท่าตรงนี้แต่ตรงนี้เขาจะเขียนว่าประเทศไทยตรงคำว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นภูมิพล ตรงนี้ค่ะ ภูมิพลอดุลยเดช นะคะ ตามนี้ที่อยู่ช่องทางติดต่อข้อมูลการติดต่อป้านาก็จะให้ไว้ใต้คลิปส่วนมากเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแอปแดงอาจจะอยู่ที่ หัวคลิปเลย จะมี ช่องทางการติดต่อ มี add ไลน์อะค่ะ add ไลน์นะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาดู ค่ะรับไม่รับป้านาจะบอกเลย บางคนนะป้านาบอกว่าไม่รับ บางทีส่งเหรียญประมาณนี้มาป้านาบอกไม่รับเขาบอกว่าอะไรกัน จะไม่รับได้ไงราคาเหรียญเขาเป็นหมื่นป้านาบอกว่ายังไงก็อย่าโอนตังนะราคาเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่ถึงขั้นที่จะบอกว่าให้โอนตังนะห้ามโอนเด็ดขาดนะคะทุกคนห้ามโอนตังเด็ดขาดทุกกรณี ขายเหรียญ ขายของจะต้องไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว คน ขายต้องได้เงินเท่านั้น คนซื้อต้องจ่ายเงินคนขายนะคะ ในกรณีที่คนขายโอนเงินให้ผู้ซื้อ อันนั้นคือมิจฉาชีพแน่นอนค่ะ ห้ามโอนนะทุกคนห้ามโอนจำไม่ได้ไปเลย ขายเหรียญขายแบงค์ไม่ต้องโอนเงินเด็ดขาด